ทาง
ขายแมว
ทำหรอกเพราะว่าพี่ไปติดต่อมาแล้วแต่ว่าบ้านพี่อ่ะจริงๆบ้านพี่อยู่เนี่ยอยู่ตรงสี่แยกสวนสมเด็จแต่ว่าพี่ไปทำงานที่นู่นมา10 ปีแล้วไง ก็เลยจับแมวจากนู่นมาทำ
อ๋อพี่ทำงานอยู่ที่นครปฐมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันไกลไหมพี่กี่กิโลจากนครปฐมมาที่เนี่ยค่ะพี่
ที่นี่ประมาณ70 โลค่ะ
โอ้โห
ก็มาพี่ก็มาทุกเดือน
แล้วพี่ก็มาประมาณเดือนละ 10 ตัวเหรอคะ
ใช่ค่ะตัว10 ตัว
อ๋อ ชื่อพี่อะไรอะคะ
อันนี้ก็เด็กค่ะชื่อพี่หวานใจค่ะ
ค่ะอันนี้ลูกเขาคุณเหรอคะ
อันนี้ลูกชายชื่อน้องพาคิน
โอ้โห ใส่ทองเส้นมันเริ่มเลย
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
ชื่อพาคินเหรอคะ
ชื่อพาคินค่ะ
ชื่อเป็นคนชื่อเป็นคนเลยนะคะพี่
ชื่อคน
แล้วกี่ขวบแล้วอะคะพาคิน
อันนี้ 5 ขวบค่ะ
อ๋อ
พาคิน5 ขวบ
ที่บ้านพี่มีแมวถึง40 ตัวเลยเหรอคะ
40ค่ะ
เป็นแมวที่เก็บมาเลี้ยง
เก็บทั้งนั้นเก็บจากวัดมั่งจาก แคมป์ก่อสร้างมั่งอะไรมั่งบางทีลูกแบบเอามาทั้งครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ลูกหาบ้านไม่ได้ก็อยู่บ้านเราแต่แม่ทำหมันแล้วก็เอาเก็บไว้ที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
พี่ไปเจอที่ไหนก็เก็บตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ก็คือเราเก็บแบบคือถ้ามันไม่มีเจ้าของจริงๆอย่างเงี้ยก็คือเอาแต่บางทีมี
แล้วถ้าเกิดว่าเขาป่วยด้วยโดนรถทับด้วยอะไรอย่างงี้มีไหมที่ไปเจอมา
ก็ ไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าก็จะเจอแบบมีตาบอด
อืม
ตาบอดเนี่ยค่ะเอามาแล้วก็มีขาพิการ
โอ้โฮ
นี่น้องน้องเนี่ยน้องข้างล่างเนี่ยค่ะน้องน้องล่างสุดอะขาพิการ
คนเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะน้องชื่อวันฟ้าใหม่
พิการยังไงอะคะพี่
ก็คือเนี่ยขาเขาอะคือป้อแป้เลยแหละตอนแรกพี่ไปเจอเขาเดินไม่ได้
เออ เขาโดนกัดมาเหรอคะ
พี่ไม่รู้พี่คิดว่าเขาน่า จะโดนรถทับมาหรือว่าร่วงถนนหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังเด็กอยู่เลยนะพี่
อ่าใช่ก็คือโตแล้วเขาเป็นสาวแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ก็คือพี่เจอเขาตั้งแต่เล็กๆอันเนี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาอยู่รวมกันได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ก็อยู่รวมกันได้หมดอะค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีดื้อ
แล้วถ้าพี่เจออีกไอ้ที่พ้นจาก40ตัวมาแล้วพี่ก็จะเลี้ยงอีกเหรอคะ
ก็รับได้อะค่ะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบว่า
โอ้โฮ
คือแบบถ้าใครโพสต์หาบ้านอย่างเงี้ยพี่ก็จะไม่เอาพี่จะเอาเฉพาะที่แบบไปเจอกันต่อหน้า
อ๋อไปเจอมา
ใช่ค่ะไปไปไป ไปไป ก็จะมีแบบเหมือนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยแล้วก็คือ
อ๋อ
ตัวเองแฟนติดเตียงตัวเองก็ แก่แล้วอะไรเงี้ยพี่ก็รับมาทั้งครอบครัวหาบ้านไม่ได้พี่ก็เลี้ยงเองเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้อง
อ๋อ อ๋อพี่อยู่อำเภออะไรคะนครปฐมค่ะ
อยู่นครปฐมอยู่ในเมืองค่ะอยู่เมืองตำบลสามควายเผือกค่ะ
อยู่ในเมือง แล้วพี่ก็ต้องมาที่นี่ทุกเดือน
ใช่ค่ะทุกเดือนค่ะก็หาแมว
อ๋อ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นของคนอื่นด้วยเหรอคะพี่
ใช่ค่ะอันนี้เป็นของวัด ของแคมป์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไปไล่จับเพราะว่าแล้วก็จะมีแบบหมา
แล้วถ้าทำหมันเสร็จแล้วก็ไปปล่อยที่แคมป์เหมือนเดิมไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเอากลับส่งที่เดิมอยู่ได้ค่ะอยู่ได้
เขาอยู่ได้ใช่ไหมพี่ อืม
ส่งกลับที่เดิมไม่ได้เลี้ยงไว้ค่ะ
แล้วกรงนี่เป็นของพี่เหรอคะ
ใช่ค่ะกรงนี้พี่ซื้อมา10ใบก็คือเพื่อการสะดวกในการเดินทางแล้วกรงเนี้ยมันแข็งแรง
แสดงว่าพี่นี่แบบทุ่มทุนเรื่องกรงด้วยนะเนี่ย
ใช่ที่ลงทุนค่ะเนี่ย
ใบเท่าไหร่อะคะพี่
680รวมส่งนะคะก็คือ10ซื้อที่10ใบเลยเพราะว่ากรงเนี้ยมันแข็งแรง
มันมีขายปะ มันขายใช่ไหมหรือสั่งทำอะพี่กรง
ต้องสั่งจากเมืองจีนค่ะไทยไม่มีขายใช่ค่ะถ้าไทยขายพันกว่ากรงพับได้
กรงเนี่ยเหรอคะ โอ้โห
น้องลองคือกรงใบหนึ่งเนี่ยหนัก3
อ๋อ
โลค่ะ
3 โล
ใช
แต่มันแข็งแรงใช่ไหมคะ
่ ใช่มันแข็งแรงคือเราสามารถที่จะจับหมาจรที่แบบดื้อๆอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่สามารถที่จะหลุดได้เลยมันแข็งมากค่ะ
อ๋อ
แล้วคือมันเป็นระบบล็อกแบบต้องทำอย่างนี้ถึงจะปลดออกได้
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ลงมาถึงจะล็อกอะไรแบบเนี้ยคือเราก็ต้องแบบ
ค่ะ
safety ที่สุดอะค่ะเพราะว่า มันไม่ใช่แมวเราโดยเฉพาะเนอะถ้าหายไปเราเรียกเขาไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วพี่ช่วยแมวอย่างนี้มานานหรือยังคะ
ก็เอาเป็นว่าตั้งแต่สมัยพี่เรียนม.3เลยอะค่ะ
โอ้โฮ
คือหามาตลอดคือจะไปจับแมวเพื่อมาทำหมันฟรีเนี่ยพี่ไปตั้งแต่สมัยอยู่ที่ดอนเมืองแล้วจนย้ายมาที่นี่ก็คือไปตลอด
พี่เป็นคนใจบุญมากเลยนะคะเนี่ย
<chuckles>
แล้วที่บ้านคือรักสัตว์รักแมวหมดทุกคน
รักรักทุกคนค่ะแล้วก็คืออย่างถ้าเป็นหมาจรหมาวัดหมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะพยายามแบบ
อ๋อ
เอาไปทำกับ ซอยด็อกเนาะก็คือจะตามเขาไปอะไรอย่างเงี้ยมีล่าสุดก็คือจะได้ขวบแล้วก็คือไปเจอแม่ลูกเลย10ตัวหมาแม่ลูก10 ตัว
อ๋อ 10 ตัว
ใช่คลอดลูกออกมา10ตัว
หมาออกลูกเป็นทีมฟุตบอลเลยนะคะพี่
พี่ ใช่แล้วก็คือเอาลูกเขาหาบ้านก็หาบ้านได้หมดแล้ว แล้วลูกแม่เขาอยู่ดีก็จิมิเป็นมะเร็ง พี่ก็รักษาก็เลยต้องเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะปกติอะที่บ้านที่พี่อยู่อะคือพี่เช่าเขาเขาไม่ให้เลี้ยงหมาอยู่แล้วเลี้ยงแมวเยอะเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไรหรอกแต่ว่าพอดีว่าเราตกลงกันแล้วว่าพี่ย้ายมาเพราะว่าพี่จะเลี้ยงแมวก็เลยต้องยอมกันแต่ว่าหมาเขาไม่ให้เลี้ยงแต่ทีนี้ว่าไอ้ได้เจ้าน้ำตาลมาตัวหนึ่งเขาก็ยอม
อืม อืม อ๋อ แล้วนี่เราเลี้ยงแบบปล่อยในบ้านหรือว่ามีกรงของเขาอะคะพี่
อ่า มีกรงมีห้องให้แต่ว่าเช้าก็คือจะปล่อยวิ่งเล่นในสวนจะเป็นบ้านสวน
อ๋อแล้วเขาไม่หนีเหรอคะพี่
ไม่หนีค่ะเขาก็จะวิ่งเล่นกันวิ่งเล่นเสร็จแต่เขาจะตามเราเพราะว่าเขาจะกินอาหารกระป๋องเปียกแต่พอเราเดินเนี่ยเขาจะวิ่งตามแบบเคาะกระป๋องเนี่ยเขาจะวิ่งปรื๊ดเข้าเลย
อ๋อได้ยินเสียงเคาะกระป๋องมาเลย
ใช่มาก็จะกินข้าวกัน
แล้วเขากัดกันเองไหมพี่
มันก็มีตีกันบ้างถ้าคนไหนดื้อก็จะโดนขัง มีบ้างแหละ
<laughs> มีการทำโทษใช่ไหม
อาใช่แต่ก็คือทุกคนจะได้ทำหมันทำวัคซีนหมดเรียบร้อยแล้ว
แล้วหมดต่อตัวประมาณเท่าไรคะพี่
อะไรอะคะ
หมดค่าใช้จ่ายต่อตัวทั้งทำหมันวัคซีนอาหารอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่า
คือ คือทำหมันฟรีอยู่แล้วทำวัคซีนก็มีหมอมาทำให้ฟรีนะคะ
อ๋อ ไปทำให้ฟรีที่บ้านเหรอคะ
ใช่มาทำให้ฟรีที่บ้านเลยค่ะเป็นมูลนิธิอะไรพี่ก็จำไม่ได้แต่ว่าที่เป็นรูปหมอ
อ๋อ
หมอเจี๊ยบอะค่ะพี่จำไม่ได้
แล้ว40 ตัวค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารและทรายแมวเท่าไรยังไงคะพี่
ทรายแมวเหรอเดือนหนึ่งก็คือพี่ลงทีละ100กระสอบเนาะ
โอ้โฮ
ทรายอะ
ใช้ได้กี่วันคะพี่
ก็เป็นเดือนอะค่ะประมาณ2 เดือนแล้วอะ
โอ้ 100กระสอบ
ใช่ค่ะ100กระสอบอาหารก็เดือนหนึ่ง 20 โล10กระสอบแล้วก็มีอาหารกระป๋องอาหารกระป๋องด้วย
ต้องมีอาหารเสริมเป็นอาหารกระป๋องด้วย
ใช่อาหารกระป๋องเนี่ยคือพี่ซื้อพี่ไปรับมาจากโรงงานแล้วก็คือพี่ขายด้วยกำไรก็ได้ให้เขากิน
อ๋อ อ๋อ พี่เป็นร้านอาหารสัตว์เหรอคะ
ไม่ได้เป็นร้านอาหารสัตว์คือพี่ขายในเฟซ
อ๋อบอกชื่อเฟซหน่อยค่ะพี่
ค่ะก็คือค่ะ ได้ค่ะใช้ชื่อหวานใจไทยแลนด์ค่ะ
หวานใจไทยแลนด์
ใช่ค่ะเป็นรูปพี่กับพาคินนี่แหละ
เป็นรูปพี่กับพาคิน
ใช่ถ่ายรูปคู่กัน
ทำไมพาคินถึงต้องใส่ทองเส้นใหญ่ๆพี่รักเขาเป็นพิเศษเลยเหรอคะ
<laughs> คือเขาเป็นเสี่ยไงคะแล้วคือเขาเป็นแมวที่ friendly เวลาไปส่งอะ
เป็นเสี่ยทำไมต้องเป็นเสี่ยคะพี่
เขาเป็นแมว friendly เวลาไปส่งอาหารลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะอุ้มเขาได้หมดทุกคน
อ๋อ
เขาจะเป็นพ่อค้าพาคิน
เขาแล้วในเฟซเนี่ยก็คือน้องพาคินก็จะลงเฟซด้วยใช่ไหมคะ
ใช่พาคินจะลงบ่อยมากเพราะว่าเขา
พาคินจะเป็นนักการตลาดให้พี่ด้วย
ใช่
อา
คือเขาจะให้ทุกคนอุ้มเขาจะฉลาดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วพาคินอายุเท่าไรคะพี่
5 ขวบค่ะ
พี่ได้พาคินมายังไงคะ
พาคินเป็นเด็กกองขยะค่ะมีคนเอาแมวมาทิ้งที่กองขยะ3ตัวสีส้มเนาะแต่ว่าพี่มาเจอตอนเย็น
จากกองขยะ อ๋อ อ๋อ
พาคินก็รอดตัวเดียวตัวอื่นก็ตายไปแล้วค่ะ
อ้าวแล้วที่เหลือเป็นอะไร ตายเพราะอดอาหารเหรอพี่
ใช่ก็คือน่าจะแดดร้อนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยคือเขามากัน3ตัวสีส้ม
โอ้โฮ แสดงว่ายังเด็กอยู่เลยตอนที่เจอ
ใช่เด็กมากก็ยังไม่ลืมตาเลยที่ได้กันมาน่ะ
สงสารที่ตายไปเนาะ
ใช่ก็คือพี่เอามาแล้วล่ะแต่คือเขาไม่ยอมกินนมแล้วไงไม่กินแล้ว ก็เลยต้องก็เลยเหลือพาคินคนเดียว
ที่นครปฐมมีแมวจรเยอะไหมพี่
มีเยอะค่ะมีเยอะเยอะมากพี่ก็พยายามตามจับตามไล่แบบว่าไม่อยากให้เขาแพร่พันธุ์
อืม แล้วคนใจบุญที่ช่วยอย่างพี่เนี่ยมีเยอะไหมคะ
ก็มีหลายคนนะคะแต่ว่าศักยภาพของ
ไม่ทันแมวจรที่มันเพิ่มขึ้นมา
ใช่หมายถึงว่าศักยภาพของคนที่ดูแลแมวแบบพี่เนี่ยไม่มีเท่าพี่เพราะว่าพี่ขับรถเป็นพี่มีรถเอง
อ๋อ
และพี่สามารถมาติดต่อกับที่นี่ขอให้เราอะเป็นอาสาได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอาสาหมายความว่ายังไงอะพี่
เป็นอาสาก็คือใช้ชื่ออาสาว่าเออเราอะไปจับแมวหมันแมวจรมาทำหมันนะเราก็จะแบบไม่ต้องมาลงทะเบียนใช่เรียกได้โควตา
จะได้โควตา อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีไหมพี่ไปจับแมวจรมาแล้วถูกชะตาเป็นพิเศษขอไว้เองแล้วกัน
ไม่มีค่ะไม่มีเลยก็คือใช่ค่ะต้องใจแข็งเพราะว่าที่บ้านก็เยอะแล้ว
<chuckles> ใจแข็งเหรอคะ ค่ะ
ไปทำงานอย่างเงี้ยไปเจอแมวก็สงสารบางทีตาบอดเราก็อ่ะอุ้มมาขาพิการเราก็อุ้มมาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พิการนี่ของพี่ใช่ไหมคะตัวเนี้ย
อะไรนะคะอ่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้พี่เป็นคนเก็บมาเองล่าสุด
ตัวเนี้ยของพี่ เขาพิการขาหลังใช่ไหมพี่
อ่ะ ขาหลังสองขาค่ะ เขาช่วยตัวเองได้ เขาช่วยตัวเองได้เขาอึได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่ก็พาเขาไปหา
แต่เหมือนเขาไม่เป็นอะไรเลยเนาะพี่เนาะเหมือนแมวปกติเลยเนี่ย
ใช่เขาร่าเริงมากเขาวิ่งไวกว่าแมวปกติด้วยซ้ำ
อื
โดดเก่งพี่ก็กลัวเขาจะขาด้วย
ม น่ารักเนาะ
สีปลาเผา
สีปลาเผา
อืม เรียกลายปลาเผา
ชื่ออะไรคะพี่ตัวนี้
น้องชื่อวันฟ้าใสค่ะ
โอ้โฮ แล้วสองตัวนี้เป็นใครอะคะพี่
อันนี้เหรออันนี้เป็นแมวคนข้างบ้าน
อ๋อเขาฝากพี่มาด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ต้องฝากกันเพราะว่าก็คือแมวเขาเยอะแมวเขา11ตัวค่ะพี่ก็
แสดงว่าคนข้างบ้านก็รักแมวเหมือนกัน
รักแมวค่ะแต่ว่าเขาก็
ส่วนตัวนี้เป็นแผลที่คอค่ะพี่
ใช่ก็คืออันนี้แมวจรน่าจะเป็นแมวจรแหละคือพี่ก็ไปแบบบางทีก็ที่วัดมั่งที่เหล่ามั่งอะไรมั่งก็ไปจับมา
นี่แมวจร อ๋อ พี่ต้องไปเลี้ยงแมวที่วัดด้วยเหรอคะ
เออพี่เลี้ยงหมาอย่างเดียวค่ะ
อ๋อแล้วหมามันกัดแมวไหมพี่ในวัด
ไม่ไม่ไม่ก็คือคนก็เอามาปล่อยเรื่อยตรงป่าช้าค่ะ
ป่าช้าเหรอคะ
ใช่พี่ก็รับจ้างทำโต๊ะจีนนะคะแล้วก็บางทีก็ได้เศษอาหารมาอย่างเงี้ยแต่เราก็จะเอาเป็นแบบว่ามันเนื้อเนื้อเนาะ
พี่เปิดโต๊ะจีนด้วย
ไม่ รับจ้างเสิร์ฟไม่ได้ว่าทำเองก็คือไปรับจ้างเขาเนี่ยอาหารเศษอาหารเหลือเนี่ยแบบว่า
ขอเข้ามา
ขนมจีบ ก็คือเก็บตามโต๊ะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เก็บมาพวกขาหมูอะไรอย่างเงี้ยเราก็หยิบแต่เนื้อเนื้อมา
อุ้ยแมวก็ได้อานิสงส์ด้วย
ใช่
เยี่ยมเลย
แมวก็จะได้กินแต่ไก่สับมันจะมีเป็นไก่สับเป็ดพะโล้อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะให้หมา
โอ้โห อันนี้มันของดีนะพี่ของดีชัดๆเลยเนี่ย
ใช่ ก็คือพี่ก็ทำบ่อยแล้วก็คือก็จะแวะให้ที่หมาที่วัด
แมวได้กินอาหารโต๊ะจีนค่ะอื
<laughs>
ม
ว่าไงลูก
แล้วแมวได้กินอาหารโต๊ะจีนบ่อยไหมคะพี่
แมวไม่ค่อยได้กินค่ะแมวจะกินอาหารเม็ดใช่หมาวัดอะค่ะก็คือถ้า
หมา อ๋อ
วันไหนพี่มีงานอย่างเงี้ยก็คือเขาจะได้กินกัน
อ๋อ
แบบบางทีพี่กลับมาตี 3อย่างเงี้ยพี่ก็ต้องแวะให้เลยเพราะว่าพี่กลัวของมันบูดไง
ตีสองตีสามพี่ก็แวะให้
ใช่แวะค่ะก็คือในเฟซพี่อะพี่แบบว่าก็คือจะบอกเลยเนี่ยตี 3ฉันก็จะให้อะไรอย่างเงี้ย
ในเฟซส่วนตัวหรือว่าในเพจอาหารแมวคะพี่
เฟซส่วนตัวค่ะพี่ไม่ได้มีเพจนะ
นี่ไงหวานใจไทยแลนด์
เนี่ยเหรอคะพี่
ไหนคะ
ลงในเฟซนี้ใช่ไหมเรื่อง
นี่ไงมีน้องพาคินอยู่
หน้าเนี่ยอันนี้แหละใช่เลยค่ะ
พี่ก็ลงในเฟซนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เฟซนี้คือ
อ๋อ เดี๋ยวเอาเพจลงให้ผู้ชมดูด้วย
ค่ะ <chuckles>
สุดยอดเลยค่ะพี่ จิตอาสาอย่างพี่มีเยอะไหม
ก็ในเฟซอะก็คือจะเป็นจิตอาสากันซะเยอะแต่
เป็นทีมจิตอาสา
ใช่ มันไม่ได้เป็นทีมอะค่ะคือเราเป็นคนรู้จักกันเป็นคนรู้จักกันในเฟซก็คือเวลามีปัญหาอะไรเราก็จะช่วยเหลือกันถ้าพี่อยู่ใกล้อย่างเงี้ยถ้าบอกว่ามีแมวมีปัญหาที่นครปฐมอย่างเงี้ยพี่ก็จะวิ่งไปดูให้
อ๋อ
วิ่งไปดูให้ไปจัดการให้เรียบร้อยเก็บมาให้แล้วก็เดี๋ยวมีคนมารับต่อเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่อยู่ในกลุ่มทาสแมวอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก็อยู่อะค่ะ
แล้วก็กลุ่มหาบ้านแมว
อยู่ทุกกลุ่มเลย
อยู่ทุกกลุ่มเลย
อยู่ทุกกลุ่มใช่ค่ะ
งั้นก็คงจะเคยเจอกันบ้าง
มีเป็นเพื่อนกับพี่ยุ้ยด้วย
<chuckles>
อ้าว
พี่ยุ้ยอะไร
พี่ยุ้ยจับแมวพี่ยุ้ยขนแมว
โอเคได้ค่ะ